สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Toyota Camry คันนี้เป็นโฉมไม้บรรทัดปี สองพัน ครับ เครื่อง สองพัน ซีซี เกียร์ออโต้ รถเรียบร้อยขับดี ยางดี ภาษีปี หกหก ดูจากรูปแล้วกรกฎาคมหกหก นะครับ ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่กรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอรูปภาพและข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว